คำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช หัวข้อ วางได้ เพราะเห็นไตรลักษณ์ นอกจากการเห็นกาย เห็นจิตนี้เป็นไตรลักษณ์ ไม่มีทางอื่นหรอก คอยรู้อย่างนี้เรื่อยๆ แล้วพอมันแจ้งขึ้นมา กายนี้ ไม่ใช่ของดีเลย เพราะไม่เที่ยง เพราะถูกบีบคั้น เพราะบังคับไม่ได้ มันก็วางกาย ภาวนาเห็นจิตไม่เที่ยง ถูกบีบคั้น บังคับไม่ได้ มันก็วางจิต มันก็วางได้ เพราะมันเห็นไตรลักษณ์ เรียกว่ามันรู้ทุกข์ แจ่มแจ้งแล้ว คำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช จากคำสอนนี้ ส่วนสำคัญที่จะเกิดปัญญาได้ หรือแจ่มแจ้ง ความรู้ในทางธรรมได้ คือการเห็นไตรลักษณ์ แต่กว่าจะมาถึงในการเห็นไตรลักษณ์ได้เนี่ย จะต้องฝึกให้มีสติ จะมีสติได้เราก็จะต้องจดจำสภาวะได้ แล้วจะจดจำสภาวะได้ ก็จะต้องหมั่นที่จะดูกายดูใจให้เห็นกายของเราให้เห็นใจของเรา จนเกิดสติขึ้นมาโดยเป็นธรรมชาติ แล้วเมื่อเกิดสติขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ใช้สตินี่แหละ ดูกายดูใจ ให้เห็นตามความเป็นจริง ให้เห็นว่ากายของเรานี้เนี่ย ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง แล้วสุดท้ายเมื่อเห็นไตรลักษณ์แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง เมื่อรู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย ก็จะละสมุทัย แล้วก็จะแจ้งซึ่งนิโรธ ซึ่งทางนี้เป็นทางในการดับทุกข์ได้ สาธุ สาธุ